สวัสดีครับ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่องคนเพชรเกษตรกร ก็วันนี้ผมจะมาบอกวิธี เกี่ยวกับ การดูแล ขั้นตอนการดูแล หนอนนกแรกเกิด ที่เพิ่งฟักจาก ไข่หรือว่ายังที่ว่าไม่ทันฟักอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาแยกก่อน จะมาแยก <coughs> ในเนี้ยเพราะในเนี้ย ส่วนมากบางไข่อ่ะ จะฟักเยอะแล้ว แล้วก็ บางส่วนก็ยังมีไข่ที่ว่าติดอยู่ก้นกระบะอยู่ ก็เดี๋ยวผมจะมาแยก หนอนนกก่อนมาแยกพ่อแม่พันธุ์ออกก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนกันว่า คือแต่ละขั้นตอนที่ว่า ผมใช้ คือสำหรับผมเองนะ สำหรับผมเองที่ว่าผมใช้อยู่ทำอย่างไร ในการดูแล หนอนเล็กๆเนี่ยที่เพิ่งจะฟักออกมาเนี่ย อันดับแรกก็ฝากกดติดตามครับ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับ บางท่านที่ ยังไม่รู้ก็ศึกษาไปก็เข้ามาดูได้เข้ามาศึกษา เพื่อเรียนรู้ผมอธิบายพยายามอธิบายให้อย่างละเอียดเพราะผมไม่ได้ทำเป็นธุรกิจอะไร ผมก็พยายามบอกให้หมดอะไรเงี้ย ก็ถ้าใคร มีติดปัญหาอะไรตรงไหนอะไรเงี้ยโทรเข้ามาปรึกษาได้ครับ 0956584077 เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ แล้วก็ ฝากแชร์ด้วย ผมว่าอีกหลายหลายท่านอยากจะศึกษาอยากจะเลี้ยงเพราะว่ายุคโควิดอย่างเงี้ยอยากจะทุกคนก็อยากจะอยู่บ้านแล้วก็อยากจะมีรายได้ จะต้องทำยังไงถึงจะมีรายได้โดยที่ว่าตรงเนี้ยมันลงทุนไม่เยอะ มันก็เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งอะไรเงี้ยเพื่อนๆที่ว่าอยู่กับบ้านหรือไม่คนแก่คนเฒ่าผู้พิการอะไรเงี้ยคือผมไม่ได้ล้อเลียนนะแต่คือผมพยายามจะสร้างรายได้ให้กับเขา โอเคยังไงก็ฝากแชร์ ให้กับ หลายๆคนที่ว่าเขาอยากจะศึกษา แล้วเพิ่มรายได้ได้ โอเคเดี๋ยวเราไปดู ผมอาจจะถ่ายให้ดูนิดๆหน่อยๆนะขั้นตอนการแยกกันอะไรเงี้ยการแยกพ่อแม่พันธุ์โอเคครับ แยกไปเลย อาหารค่อนข้างละเอียดแล้วนะ จะแยกง่ายหน่อย โอเค นี่แหละเสร็จแล้ว อันนี้ผมเป็นกระบะ ที่เอามานั่นนะส่วนเนี้ยเป็นกระบะที่ว่าพ่อแม่พันธุ์อยู่ทีแรกผมก็เอาเทใส่ นี้เหมือนเดิม จากนั้นเสร็จพิธี ตรงเนี้ย ส่วนตรงนี้ผมก็จะเอาอาหารใส่เพื่อให้พ่อแม่พันธุ์เขา วางไข่เหมือนเดิม นะอันนี้เป็นกระบะใหม่นะ ก็เอาอาหารใส่ สัก4 กรัม ที่ผมใส่4 กรัมเพราะว่าตอน 3 4ที่ผมใส่4 กรัมเพราะว่า พอเราคัดพ่อแม่พันธุ์ออกอะ คือพ่อแม่พันธุ์เขาก็จะกินอาหารนะทีเนี้ยมันก็จะละเอียด พอละเอียดแล้วทีเนี้ยมันจะ คัดง่าย มันจะใส่ ตะกร้าเนี่ยแล้วก็ล่อนออกได้เลย คือมันจะไม่เป็นเม็ดใหญ่ ส่วนในนี้ อันดับแรกเลยนะให้เราดูว่า ส่วนในเนี้ยที่ว่าเป็น ลูกหนอนนะหนอนแรกเกิดเลยอะ ให้เราสังเกตว่าอาหารเริ่มละเอียดหมดแล้วเพราะพ่อแม่พันธุ์เขากินด้วยเข้าใจไหม พ่อแม่พันธุ์เขากินด้วย อาหารก็เริ่มละเอียดแล้ว ทีเนี้ยขั้นตอนแรกก็คือเติมอาหารไปเลยครับ1 กรัม 2 กรัม 3 กรัม 3 กำมือ แค่นี้แหละ ทีนี้ทำไงต่อ ในนี้น้ำในเนี้ยผมผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ด้วยนะ เนี่ย คือ ในเนี้ยเราก็ฉีด ให้ทั่วนะไม่ต้องให้ชุ่มฉีดให้ทั่วแค่นั้นพอ เนี่ยคือแค่นี้แหละครับ แล้วก็ ทีนี้ก็ ปิดฝา แล้วก็ไปวางไว้ในที่ร่ม ปิดฝาแล้วก็ไปวางไว้ใน ที่ร่ม อย่าโดนแดดนะอย่าให้โดนแดด ให้วางไว้ในที่ร่ม แล้วก็ อีก3 วัน ค่อยมาเปิดแล้วก็ฉีดน้ำอีกที แบบนี้แหละ จนประมาณ1 เดือน 3 อาทิตย์ก็ได้จนประมาณ3 อาทิตย์อ่ะ3 วันฉีดทิ้ง3 วันฉีดทิ้งคือหนอนแรกเกิดเนี่ยคือเขาจะไม่ต้องการน้ำเยอะ และอีกอย่างคือถ้าเราให้เยอะไปอาหารจะขึ้นรา อาหารจะขึ้นราถ้าเราให้เยอะไป ถ้าเราให้บ่อยให้ทุกวันอะไรเงี้ยขึ้นราแน่ๆ ถ้าให้ทุกวัน เนี่ยแล้วเราก็ไปวางไว้ที่ร่มส่วนผมอะผมเอาไว้เก็บไว้ในบ้าน ก็ยังไงแล้วคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ ก็ยังไงแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับขั้นตอนการ เริ่มต้นแบบ การดูแล หนอนนกแรกเกิด โอเคครับ